กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดเนาะของดราก้อนบอลนะฮะเป็นแนวตั้งภาพสวยมากนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมใหญ่ๆ Honkai Star Rail Genshin Impact Summoners War ทุกภาคและล็อกทุกเวอร์ชันนะแนว เอฟ พี เอส เราก็มีทุกอ่าทุกเกมนะ Free Fire Call of Duty นะ Valorant หลายๆเกมเยอะแยะมากมายนะฮะ ไลน์แอด Facebook เว็บไซต์หลักตามนี้เลยนะครับ ไปดูได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็วันที่ สามสิบพฤศจิกายนนะ Black Clover ใกล้จะมาแล้ว ร้านเราวันเปิดมีโปรโมชั่นด้วยนะ มาดูได้เลยครับ ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ มาดูตอนนี้มีเซิร์ฟสามล่าสุดนะครับผม หลายคนจะไม่รู้ว่า เป็น store เวียดนามนะ เวียดนามนี่คือ store ดีมากเลย มีแต่เกมดีๆมาให้เล่นนะฮะ <coughs> อ่า มีอยู่สามเซิร์ฟนะตอนนี้ มันโหลดแล้วมันยังโหลดอีกเลยวะ นะรอโหลดสักครู่นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยจะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆทางช่องลงตลอดเวลานะฮะ ก็เลือกชื่อนะผม ชื่ออะไรก็ได้แต่ผมก็ ชื่อประจำของผมก็นี่เลยฮะ อ่าเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องงงกับภาษาเวียดนามนะง่ายๆไอเดนเล่นไม่ยากอยู่แล้ว มาถึงก็ อ่าให้เปิดกระชาเนาะก็แปลภาษาง่ายๆครับเรามีมือถือสองเครื่องก็แปลได้ง่ายๆมือถือเครื่องเดียวก็แปลได้ครับแท็บ Screen Translate โหลดใน Google Play นะฮะ อ่าแล้ว จี จี มาก่อนเลยนะครับผม จี จี นะฮะ เป็นแนวตั้งที่ภาพสวยจัดนะผมบอกให้ สาวกการ์ตูนเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะ จี จี สลับไปนะผม นี่ไอตัวเนี้ยแม่งเก่งทุกเวอร์ชั่นเลยนี่ โอ้โหเบ่งพลังใส่เรา นี่ จี จี ครับฟรีคิก <laughs> นี่ปล่อยดราก้อนบอลไปนะฮะเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเชื่อเวอร์ชันนี้เอา จี จี มาแจมด้วยวะ นี่ทั้งโคตรเท่นะ ไม่มีโค้ดแจกเลยนะ เออไม่มีโค้ดไม่มี วี พี แจกไม่มีอะไรเลย ต้องเล่นสดๆเพียวๆนะฮะ หาทางเปิดกระชาเอาให้ได้ น่าจะจบด่านหนึ่งน่าจะมีอะไรให้นะผมกระชุงกระชา ทางเกมก็สอนอยู่ครับผม นี่อัพเลเวลนะฮะให้ทันกับเพื่อน นี่ก็ไปต่อสู้นะ จำที่เขาสอนให้ดีนะผมก็ เอาผู้เฒ่าเต่าไปนะ น่าจะยืนหลังดูทรงนะ ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรเลยนะ สดสดใหม่ๆจริงๆ โอ้โหนี่ก็ล่างนี่ก็เท่นะครับผม นี่กล่องไอเดนอยู่ซ้ายมือนะครับผม อ่าอันนี้ก็เหมือนใบอะไรวะเนี่ย มันให้ซื้อนะผมเนาะ อ่าให้เปิดเป็นใบเปิดกระชายอีกเป็นตู้ระดับกลางนะผม แจกไหมตัวทอง เฮ้ยสีเหลือง สีเหลืองมันต้องตัวดีดิ เบจิต้าสี่ดาวเนี่ย อืมอยากเปิดตู้นี้มากกว่า ตู้ล่างนะน่าจะน่าจะเป็นของดี อ่าเขาให้อัพเบจิต้านะผม อ่ามีใส่อาวุธด้วยเฮ้ย <laughs> โอ้ เบจิต้าครับให้อัพทีเดียวใส่อาวุธเลยนะคนอื่นยังไม่ได้ใส่เลย เอาละครับ ได้เบจิต้ามาน่าจะแรง เฮ้ยไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยโบวี่อะ ไม่น่าใช่นะ เลเวลหนึ่งนี่เบจิต้าครับผมแถวหลังโอ้โหยิงหมู่ โอ้ผู้เฒ่าเต่าก็เก็บสเปรย์ได้นะเนี่ย จีจี้ยืนหน้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเด้งเลือดเองนะผม เด้งเลือดได้ ภาพสวยมากเนี่ย เสียดายไม่มีภาษาไทย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวก็วนเข้า store ไทยเขาดู แต่ก็ไม่แน่นะ อ่ารับกล่องไอเดนไปครับผม ง่ายๆ นี่ตรงนี้ไป อันนี้น่าจะเป็นเพชรนะครับผม เพชรแบบ เออ ก็ดีนะแจกทีละห้าสิบนะ มันจะไม่เลิกสอนเลยผมจะไปดูสักหน่อยนะว่า เจ็ดวันแจกอะไรบ้าง นี่ฮะมีท่าไม่ตายแล้วครับผมนี่ที่เราได้มาเมื่อกี้ เหมือนไอเดนทั่วๆไปครับผมง่ายๆ นี่ถ้าไม่ตายอยู่ซ้ายมือนะครับผม สงสัยไม่ได้ใช้ครับผม แพ้หรือยัง ยังครับผม มิสเตอร์ซาตานไปเยี่ยงใส่เรา โอ้โห stun หมดเลย นี่ถ้าไม่ตายมาแล้ว อือ ulti ใหญ่นี่คือแรงจัดนะผม ช่วยได้เยอะ โอ้มิสเตอร์ซาตานเอาสัก stun หมดเลย <laughs> อ่ะทีนี้เจอกับ บิจิต้าล่างนี้เนาะซูเปอร์นะฮะ แล้วก็มี อันนี้มาช่วยนะฮะนี่ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ดีมีก่อแตกนะฮะนี่นี่ตัวนี้ที่มาช่วยเรา ร่างฟิวชั่น โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ นี่ นี่นี่แยกผีมา <laughs> โอ้ skill สวย สามพันหนึ่งร้อยกว่านะไอตัวนี้เก่งดิเว้ย ถ้าเปิดได้นี่แจ่มเลยนะ โอเคนะ แจกแจกแจกอะไรวะแจกใบป่ะ เฮ้ย อันนี้เติมครั้งแรกแน่ๆเลย อืม น่าจะเป็นแพ็คเติมครั้งแรกได้ตัวเก่งเลยนะผม อ่ามาเจอกันหน่วยกีนิวแล้วตอนนี้ ไปเยี่ยงเขาให้เนี่ย ขำจีจีแม่งซอยไวใช่ไหมเลย จบหรือยังฮะเลิกสอนหรือยังครับผม นี่อยากได้ตัวนี้ครับผมเก่งทุกเวอร์ชั่น อ่า อะไรครับเนี่ย ได้ใบกระชายใบอีใบเดียว อ๋อนี่ส่งของครับ เฮลขวามือคือส่งของนี่ตรงนี้ จะสอนเราอีกนะฮะ <laughs> ใครจะรีดีก็ดูดีอะ <laughs> เปลี่ยนเมลใหม่ใหม่เรื่อยๆครับหรือไม่ก็ลงอ่า ตั้งชื่อปลอมเนาะ ใส่เมลปลอมเรื่อยๆนะ ลงทะเบียนใหม่เรื่อยๆ โอ้เจอฟีเซอร์นะฮะ คือมันไม่มีหลาย wave ไงมันมี wave เดียวนะฮะก็สะดวกสบายในการเล่นนะฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามี wave หนึ่ง wave สองเนี่ยเสียเวลานะฮะ อ้าวมันให้ไปไหนอีกครับผม ทำดาวเหรอ นี่ตรงนี้ดูดีๆนะ ใช่เลย อ้าวไม่ใช่ up level อ๋อให้อัพขั้นอัพ skill อืม ก็อัพขั้นเนาะ skill ก็จะเปิดทำไมมันให้อัพผู้เฒ่าเต่าวะ ทำไมมันไม่ให้อัพเอ่อเบจิต้าเนาะ เบจิต้าตีหมู่แต่ผู้เฒ่าเต่ามันให้อัพเป็นตัวอย่างนะ เก็บ spare เลือดน้อยอ่ากดคูณสองได้แล้ว auto ได้ยัง โอ้หมายเลขสิบเจ็ด โอ้โหดูมันปล่อยพลัง <laughs> เออหมายเลขสิบเจ็ดก็โหดเอาเรื่องอะดูทรง อ่า อุ้ยฉากนี้สวยครับผม ฉากนี้เจอรวมตัวละครเลยนะ อ้าวมีเรื่องราวอีกแล้วครับผมงูกุลสู้คนเดียวครับผม งูกุลเด้งเลือดได้ด้วยนะฮะ เก็บสเปรย์หมดพลังขึ้นเต่าเปื้องนี่เอาไม่ใช่ เออใช่ครับ ส่งท้ายด้วยขึ้นเต่านะฮะ ดูดิเด้งเลือดตลอดนะฮะ ไอ้นี่ตายยาก โอเคเลิกสอนหรือยังเอ่ย มาแล้วครับมาที่หน้าหลักแล้วนะฮะ นี่ฮะ เจ็ดวันแรกโอ้โหนี่ใบกระชานะฮะ เจ็ดวันแรกแจกไหมจ๊ะ โอ้แจกลูกแก้วสิบใบ โถ่ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คเติมครั้งแรก ได้ตัวเก่งฮะ อันนี้ก็ไม่ได้แจก อันนี้ก็ ต้องซื้อเองเนี่ย ใบอะไรวะเนี่ยใบกระชาเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบกระชา โอ้หายากแท้นะ ต้องเสียเพชรอันนี้ล่ะ อันนี้ฟรี โอ้ไม่ฟรีครับผม อ๋อนี่ บี พี ศูนย์ อ้าวซื้อไม่ได้ ทำไมวะ เอ้ยแต่จริงไม่ต้องซื้อได้ดิ ซื้อข้างล่างนะผม โอเค อ๋อนี่อันดับ โอ้โห เฮ้ย <laughs> เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใครมันล่ออันดับไปไกลยังวะ เออมีคนเติม วี พี ห้า ครับ อ่า ต่างชาตินะฮะ น่าจะเป็นคนเวียดนามนี่แหละ เก็บไป อ่า หมด เจ็ดวันไม่มีอะไรมากมายเอออันนี้ล่ะ อ๋อในแฟนเพจนะไม่เกี่ยวกัน เขาให้ไป กดแฟนเพจเนาะ อันนี้ก็กรุ๊ป กลุ่มนะ ก็ไม่ต้องกันแล้วกันเรา ไปเปิดกระชาก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรมากมาย อัพตัวละครอันนี้อ้าวเปิดกระชาตรงไหนลืมแล้ว เวนเลย อ่าถ้าไม่รู้ว่ากระชาตรงไหนก็กดตรงนี้ก็ได้นี่มันจะพาไปเอง อ่าเห็นไหม อันนี้ฟรีหนึ่งใบจัดไป เผื่อฟุก อ้าวไม่ได้ด้วย โอ้ต้องเก็บพันห้าครับผมถึงจะได้ โอ้ได้เทนชินฮัง เปลี่ยนกรรม เปิดอีกใบดิ โอ้ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยสีทองออก ได้แล้วครับห้าดาวแรกของผม โธ่ เก่งไม่เก่งก็เป็นห้าดาวเหรอวะ <laughs> โธ่เปิดทีละใบได้เฉย เพชรหมดตูดอีกใบดิ โอ้ได้แค่นี้ฮะ เดี๋ยวเอาตัวห้าดาวไปลองกัน โอ้ไม่มีของอัพ skill ต้องไปหามานะผม ไป ลองดูก่อนนะฮะ คลิปยาวเกินไปแล้วนะฮะเดี๋ยว <laughs> ต้องลองดูสักตัวนะฮะมีตำแหน่งว่างพอดีหนึ่งตัวนะฮะนี่ใส่เข้าไป แจ่มมากนะใคร ต้องเล่นโหลดมาเล่นนะห้ามพลาดภาพสวยจัด ลองปรับ rotation control ปรับแนวนอนได้ไหมนะฮะ ไปเยี่ยง สงสัยเราไม่ได้ดูท่าไม่ตายแน่ๆเลย โอ้โหท่าไม่ตายมันประสานคู่กับคูรินนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาเล่นกันแล้วกันนะภาพสวยดี ลิงก์โหลดใต้คลิปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม